นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยค่ะ มื้อนี้นางน้อยและครอบครัวสิพาพี่น้องมานึ่งปลาค่ะ นึ่งปลาไข่ อันนี้มักเรียบร้อย แล้วก็มีปลากดค่ะ ปลากดน้อย แล้วก็ปลานางน้อยค่ะ เป็นปลาน้ำโขงเด้อค่ะ อันนี้มักเรียบร้อยค่ะ มักแบบ นัวมากๆเลยค่ะ แซ่บค่ะ นางน้อยซื้อสำเร็จมาพักหนึ่งนี่สุดยอดค่ะ ผักน้ำผักบุ้ง อันนี้เป็นผักที่เราเก็บเอาเด้อค่ะ บ่ได้ซื้อเลย หมากบวบนี่ก็อยู่ในสวนค่ะ ผักบุ้งก็อยู่ในสระ แล้วก็หมากอื้อน้อยค่ะ พี่น้อง เออเอามานึ่งกินมื้อนี้หลายผัก สินึ่งแซ่บๆนี่คุณยายเพิ่นกำลังลอกอันผักหมากอื้อหรือยอดยอดฟักทองนี่ค่ะ ดอกฟักทองนี่ เก็บมาแล้วก็สิมานึ่งอยากให้เบิ่งไข่เต็มท้องค่ะนางน้อยกินอันมื้อนี้สิกินพร้อมค่ะ นึ่งแล้วก็สิกินใส่ยายเราตำแจ่วแซ่บๆหมากบวบนี่โอ้ยหอมปานหยังค่ะ เพิ่งเด็ดมาสองหน่วยบักใหญ่ค่ะ แล้วก็มานึ่งลงไป แล้วก็แล้วคุณยายในบรรยากาศครอบครัวนางน้อยเฮ็ดกับข้าวสินึ่งปลานี่เกือบทุกอาทิตย์บัดแล้วก็มากินล่ะพี่น้องเอ้ยมากินให้เบิ่งคุณตาคุณยาย อันนี้แจ่วมะเขือเทศค่ะ ผักก็เป็นตากินเลยนะนางน้อยกินหลายหลายมื้อนี้พี่น้อง กินว่าขนาดน้องสาวมันยังท้วงเลยป้าจะแม่นกินเนาะมันว่า ปลานี่ก็แซ่บคือว่าแซ่บแฮงมื้อนี้ มักบวบมักอึก็แซ่บหวานค่ะมักอึน่ะออกมันๆขนาดหน่วยมันน้อยๆเว้าพื้นนั่นมักอึน้อยนี่เฮานึ่งก็ได้เฮานึ่งแล้วก็ไปซุปคือมะเขือนี่นะค่ะ บ้านนางน้อยเอิ้นเนียน ใส่ปลาทูใส่หยังนี่ก็แซ่บค่ะ กินแม่นางน้อยพ่อนางน้อยนี่มักอึนี่เหลืองๆมันแท้เป็นมันๆค่ะ แซ่บ มามาเบิ่งบัดนี้ กินบ่ได้แล้วบ่ได้เซาเลยง่ายดอกค่ะ กินกันหลายๆคน คุณตาแล้วก็กินไปคุยไปค่ะ ตามประสาครอบครัวนี่แหละค่ะ กับตีแมงวันน่ะ ตีได้ๆๆตีจนถ้วยคว่ำค่ะบางเทื่อพ่อนางน้อย มึงกินดูค่ะ มันเป็นตาแซ่บบ่ กินข้าวเหนียวแล้วค่ะ เป็นหลัก แซ่บแท้ๆ เดี๋ยวสิใช้ขาตั้งกล้องอยู่ค่ะ อืม คุยไป เว้าไปค่ะ กินไปก็คุยไป ตามประสา คนที่กินข้าวในครอบครัวถ้าเฮ็ดแบบนี้ค่ะสิมีนางน้อยนะไข่ปลาค่ะพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ ทั้งเลียมือพร้อมอย่าว่าดราม่าเด้อค่ะ สิใช้มือกินข้าวค่ะ มีหยังก็อยากใช้มือนางน้อยค่ะ มันคล่องค่ะ มีความรู้สึกว่ามันเคยชิน แต่สอนนักเรียนนี่สอนตลอดเดะ บ่ให้ใช้มือจับนั่นจับนี่ ถ้ากินข้าวก็ต้องใช้ช้อน แต่เจ้าของก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ เฮ็ดได้เป็นบางอย่างหั้นแหละ ยามไปกินร่วมกับ เวลาไปกินร่วมกับผู้อื่นนั่นนะคะ ก็ต้องมีช้อนกลางช้อนหยัง แต่ถ้ากินในครอบครัวนี่ก็เต็มที่เลย มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บนำกันค่ะ ไข่ปลาจุกๆเลย แจ่วนัวๆ กินหยังก็บ่แซ่บส่ำกินกับครอบครัวดอกค่ะ กินกับคนรู้ใจเรา กินกับคนที่รักเรานี่ กินหยังก็แซ่บ นี่หลานชายเดลต้า นี่ก็มาแต่เช้าค่ะ เพื่อมากินข้าวโดยเฉพาะ มาเด้อจ้าเด้อ